สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังขายเหล็กนะครับ วันนี้เราก็จะไปวิไลกันนะครับผม โดยไปกับน้อง KR นะครับผม เอ่อแล้วก็ขอฝากช่องบังขายเหล็กด้วยนะครับผมเป็นน้องใหม่ครับกำลังหัดทำนะครับผมตอนนี้ก็กำลังศึกษาแล้วก็จะนำมาพัฒนาไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วจ้า ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ไปวิไลกันครับผมก็ขี่รถชิวๆครับวันนี้ อย่าปิ้วดิอย่าปิ้วดิกุญแจอย่าปิ้วนะไม่ปิ้วนะไม่ปิ้วนะข้างหน้าเป็นยูเทิร์นส่วนรถกลับก็จะเป็นทางตรง เดี๋ยวผมจัดให้ดูสักหนึ่งซิงเกิลแล้วกันครับผมพอได้ไปโรงเรียนสนุกๆนะครับผมหืมทางตรงจัดนะครับ ขอจัดหน่อยละกัน ไปเลยจ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้า ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว ไหวเปล่าไหวเปล่าไปแล้วจ้า ก็ไม่ไหวอะครับรถรถแรงจัดนะครับ โอ้โห ไม่ไหวเลยรถแรงจัดนะครับ ผมอาจจะพูดน้อยๆหน่อยนะครับพอดีว่ากำลังเป็นคลิปแรกครับผมเขินๆอายๆครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับผม แต่ก็จะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดครับผม แล้วก็สำหรับเจ้าน้อง KR คันนี้นะครับ ผมเพิ่งไป รับตัวมานะผมได้ สามวันครับผมก็เลย ทำคลิปซะเลยนะครับผม ถ้าพี่ๆหรือว่าน้องๆคนไหนอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับผม จะได้มี กำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับผม อ่าครับเจอรถเชงครับรถเชง ไหวเปล่าเนี่ยรถเชงไหวไหมไหวไหม เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะสักยกไหมล่ะสักยกเปล่าสักยกเปล่ารถเชงอ่ะสักยกไหมสักยกไหม อืม วัยรุ่นมองอ่ะมีอะไรเปล่าวัยรุ่น จะโดนเสิร์ฟไหมเนี่ย <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วตอนนี้ขอเรียกแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไหวเปล่ารถเชงไหวเปล่าไหวเปล่าฮ่าฮ่าฮ่าไม่ไหวก็บอก วันนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกคนครับผมที่รับชมวิดีโอนี้แล้วก็ อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จะได้ทำคลิปต่อๆไปครับผม ขอบคุณครับ